พอ ลม พอ ลมลมนั่นมันตัวอะไรวะน้า พอ ลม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  พอลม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 ตาย พอลมพอลมพอลมพอ ตายหมดเลย เราจะร่วมมือกันจากการพัดลม เกมนี้คือ ถึงมือแล้วโอเคไปจบ พอลม พอลม พอลมลมลม พอลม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 พอแล้วลมลมลมพอลม พอลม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 พอลมเอตาย พอ ลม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  พอลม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 พอลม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 พอลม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  อุ้ย พอลมพอลม ตายฮะ โอ้ง่ายจริงๆพอลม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  พอลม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  พอลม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 พอลม จูนิตาจีโนนิโนนิจพอลม เร โดเซเรดา พอลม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  พอลม พอ โอ้ ยัง ผมชอบหนีนะ เยอะเราต่อสู้พลัง พอลม พอลมลมลมเย็น พอลมพอลม พอลมพอลมพอลม พอลมไม่ เออ เฮีย เฮียจริงๆ โอ้ พอลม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  เย้ พอลมพอลม นี่ก็สุดยอดจุ๊บมาจุ๊บมา พอ พอ พอลมพอลม พอลมพอลมเสียงอะไรวะ เป็นอะไร อากระพูดนี่อากระพูด พอลมพลม ยิง เหลือตัวอยู่เหลือตัวอยู่ พอลม ลมลมลม ลมลม ลมลม เฮ้ยอะไรวะน่ะ ยิง ลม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  ลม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 โอ้ไม่โดนเลย ตายหมดเลย ตายหมด สงครามมันจบหรือยัง เราได้ทำการสร้างหุ่นยนต์ตัวใหม่ หุ่นยนต์ M.99 เป็นหุ่นยนต์ที่แข็งแรงที่สุด ไปหุ่นยนต์พาพาลมพาพาพาลมพาพาลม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  พาพาลมพาพา พาพาลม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  ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ในช่วงทดลอง ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างเก่ง เก่งในเรื่องฆ่าคน แล้วก็ฆ่าพวกเดียวกัน เอาเหี้ยจมใช่กูเลย ตัดภาพไปที่มนุษย์คนหนึ่ง ฮิปหาและลุมกูขนาดนี้ ไม่ตายก็ขอไม่เขือเฮ้ย ขอตายสักไซ พาลมพาลมพาลม พาลมพาลม พาลมพาลมพาลม ติด พาลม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 พาลมลม เรื่องนี้เป็นความรักไม่ได้แล้วนะความรักเราบรรลุอะไรกับความรักวะ พาลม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 ดูว้าย ยิง ตาย ลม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 ตายหาหนึ่งพลมตายหา หนึ่งพอพอพอลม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 พอ พอลมพอ พอพอลมลม ลมลมลม ฉันต้องกลับบ้านไปบอกทุกคน มูฮ่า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  โอเคมันบอกเราแล้วเฮ้ยพอพอพอลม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  สู้ไม่ไหวกันนี่สู้ไหวกันสู้ พอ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 ลม พอพอพอลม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  โอ้ my god ตายไปอวัตกรรม พอพอพอลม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 พอพอพอลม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  กระเด็นไป จุนุยจินนี่วิ่งต่อวิ่งวิ่งต่อวิ่งเอาวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งเอาวิ่งต่อวิ่งเอาวิ่งต่อบาลมบาลม เออบาลมบาลมบาลม จับลากจับลากตูมตาย แมว ลมบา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 ลม โจ มาเลย พอลมลมลมพอลมพอลมพอพอลมลมลมพอพอลม พอลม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 พอพอลม พอลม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  ลมลมลมพอลม พอลมพอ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 ลม พอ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 ลม พอลมพอลมลมลมไม่ตาย พอพอลมพอลมพอลม แต่ความว่างเปล่า จบแล้ว